สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชม REVO บรรทุกปาล์มประมาณสองตันกว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือ REVO บรรทุกปาล์มประมาณสองตันกว่านะพันซีราด นะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะตลายก็ดี ดับยากนะ แต่ต้องเชื่อมรั้วใหม่ อีกแล้วเช่นเคย นะ นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าความรู้สึกในการขับขี่เป็นไงแหนบก็ยุบดี อันนี้หน้าเราโคโคตรเท่นะไม่ได้เห็นรีโวเรามานานแล้ว หอบแดก ลำคืน ดับกันสองคนสองคนหนุ่ม ใช่สโลว์นะนี่ เราห่างหายจากวงการรีโวไปนานแล้ว เพิ่งมาขับนะดีแม็กไปเปลี่ยนเบรกนะ
บอกแกยังมาปิดนี่หัวกัน
ไม่รู้ไปทางอื่นแล้วมั้ง ใช้สโลว์อ่ะ ค่อยๆไป อย่างช้าๆหอบซะแล้วแก
บอกแกไปทางกันโอ
รู้นะ แล้วก็ความรู้สึกในการขับขี่เนี่ย เส้นทางแบบนี้นะมันก็จะโยบโยบนิดนึงนะ เยิบเลยพี่น้องเอ๋ย นานๆจะได้มาทุกเยอะๆแบบนี้สักทีนะฝนมาแล้วบ้านเรานะประกาศพายุเข้า ฝนตกตั้งแต่คือตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบสาม นะก็ประกาศพายุตั้งแต่สิบหกถึง
แต่ที่ที่กั้นให้เขากั้นหน่อย
ยี่สิบ
เขากั้นหน่อยไอ้ที่กั้นตรงนั้นตัวหลังคือเขี้ยวกั้นเปิดไว้แต่เรียกมาทางเข้าไป
นะสิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาค ม อืม หอบเลยไม่รู้กูจะพูด
ดูมันมอมแมมนะทุกคน
เออเคลียร์นะ
นี่ความมอมแมมนะคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกูเหนื่อยมาก
ฮะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยหรือเหนื่อย
เหนื่อย หอบกันเลย
ไปทางบ้านแต่ทางนั้นไปไม่ได้หรอกพลัดหมดเลย
ต้องไปเสริมรั้วข้างบนด้วย
พอแล้วแหละ
มันดับยากนะเดี๋ยวค่อยเสริมเหล็กขั้นสองขั้น
เดี๋ยวค่อย
แต่พอดีแบกมาก็ไม่ค่อยได้ดุกอยู่ดีเลย
บอกกับ เออเดี๋ยวดีเบก็มาแล้ว
ดีแบกดีแบกกันนะ
ดีแม็กอาร์เรสอาจจะมีฟอร์ดอีกคันก็ได้ใช่ไหมทุกคน วัวมันมองหน้า
พูดถึงรีโวเนี่ยเราก็ใช้มันมายาวนานนะเจ็ดหมื่นกว่ากิโลแล้วเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดกิโล
เอานานเองเหรอนี่อยากขนาดยาวนานแล้วเนี่ยเจ็ดหมื่นวะ
เข้าสู่ปีที่หกแล้วนะ
ขนาดคันนู้นไม่ได้ปีทียังสองหมื่นละ
นะ มีไว้คำเยอะเยอะนะใช้น้อยแต่หนักนะก็เนี่ย ก็ต้องดูแลให้ถึงเหมือนกัน ไม่ค่อยจุกจิกนะโตโยต้าเนี่ยเป็นรถที่ดี ผมใช้คำว่าเครื่องยนต์เขาค่อนข้างที่จะดี ไม่มีที่ติ นะ ถ้าเทียบกับ ดีแม็ก เลยนี่เราพูดถึงรถก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงปาล์ม เดี๋ยวพูดถึงปาล์มก่อนดี นี่หอม มึงเปิดไมค์ก็ได้นะเอาไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้เปิด แม่งพูดเสียงไม่ออกกันเลยทีเดียวเจียปากแห้งหมด น้ำน้อยชอบ พูดได้ไหม คือมันสูงมากนะก็ต้องเขย่งแล้วก็ถีบขึ้นไปกว่าจะได้ กว่าจะได้ขึ้นได้นะ
ไม่ต้องรีบนะลูกรออยู่
ไม่เป็นไรนะไปถึงก็เทแป๊บเดียวเลยคันนี้ นะ ก็ปาล์มก็ค่อนข้างที่จะดีเห็นนะซีราเนี่ยสุดยอดนะ ปลูกเสริมนะแล้วก็ล้มต้นใหญ่ทีหลังแปลงนี้ นะก็ดกดีนะ นี่ผมลองมากับตัวเองนะบางคนก็บอกว่านั่นนี่นูรากเต็มพื้นที่นั่นนั่นอย่างนั้นอย่างนี้นักวิจัยเขาไม่แนะนำให้ปลูกพันธุ์นี้เพราะรากเต็มพื้นที่ไม่ของกูปลูกก็เนี่ยดกเออถ้ามึงใส่ปุ๋ยให้ถึงมันก็ได้อยู่แล้ว
ไม่นะ อืม
เพราะเราล้มต้นใหญ่เนี่ยรากพวกนั้นมันก็
มันก็เป็นปุ๋ยอะ
ยังไงมันก็แตกเออแตกเป็นฝอยเป็นปุ๋ยนะพวกนี้ นี่ขนาดไม่ได้ใส่พรวนนะก็โคตรดก สุดยอดนะครับซีราด แต่ว่าทิ้งช่วงเยอะนะใครปลูกซีราดเนี่ยลองคอมเมนต์กันได้ นะซีราดรุ่นเก่านะของผมเนี่ย และรุ่นใหม่เนี่ยซีราดมิลเลนเนียมกันเลยทีเดียวเชียว ก็ ก็ลองไปหาปลูกกันดูนะดกแต่ทิ้งช่วง ถ้าคอนาน
พักสองงวดอะสองประมาณเดือนหนึ่ง
นะ ถ้าแรงเนี่ยไม่ค่อยเก่ง นะแต่ฝนนี่สู้ตายนะ
รับ รับแรงไม่ค่อยไหว
อืมมันมันจะพักคอยาว ไม่มีก็คือไม่มีเลยแต่ถ้ามีเนี่ยสองสามรถก็ไม่หมด ต้นหนึ่งแบบ สองสามลายวันนี้
สี่ลายสามลายสามชั้นนะบางต้น
เนี่ยได้น้ำดีอัดยี่สิบเอ็ดก็ไปอีกนะ อัดโบรอนหน่อยนะโอ้โหดกว่านี้อีกแน่นนึกยกจนปวดเอวมาแล้วเนี่ย นะเรื่องปาล์มก็ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆนะเดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องเรื่องรถกันบ้างมันคู่กันนะเราบรรทุกปาล์มก็ต้องใช้รถ ถ้าเราจะ
บรรทุกรถก็ต้องใจปาล์มเอาไม่ใช่
อะไม่ใช่ บรรทุกปาล์มต้องใช้รถนะ
<laughs> เราซื้อ เราซื้อรถก็ตังปาล์ม
มีรถก็ต้องมีปาล์ม
ถ้าไม่มีปาล์มก็ผ่อนรถไม่ไหวนะทุกคนคันนี้หมดไปแล้วนะเพราะเงินปาล์มทั้งนั้น
อ่า นะ นี่เงินปาล์มนะคันนี้พิสูจน์มาแล้วนะทำปาล์มก็รวยได้นะแต่ต้องเนื้อที่เยอะ เนื้อที่เยอะก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับการจัดการเป็นหลัก นะครับนะพื้นที่ต่อไร่เนี่ยคุณทำให้มันหนึ่งตันต่อไร่ต่อปีหรือเปล่า ยังไงให้ให้เหมือนว่าเจ็ดเจ็ดไร่เนี่ย ได้สักห้าตันมันมันก็ดี ครับให้ให้เท่าปริมาณจำนวนไร่มันก็จะดีเต็มพื้นที่นะพยายามไม่ออกทุกต้นนะมันก็คุ้มค่า นะ
ไป
รถไหม
ไป
หอบซะเกินเอ้ย ยวบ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 แล้วก็ มันจะค่อนข้างที่จะนุ่มนิดหนึ่งคือ
ไม่มันนุ่มจังวะ
ยางก็เริ่มสึกหรอแล้วเป็นรอย
แตกอีกแล้วเหรอ
แตกกระจุยกระจายแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วพอวิ่งดินมาเยอะนะช่วงนั้นวิ่งดินถมดิน
ไม่เป็นไรเรามีสำรองอีกสองชุด
แรงอะไรไปไหน มีขนาดใหญ่โอ้โหฝั่งนี้บัดมากเลย
อืม
ค่อนข้างจะอันตรายนะให้แคล้วคลาดปลอดภัยแหละ
จริงยางหลังบัดมากเลยนี่
ใช่ใช่ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะดูแล้วเมื่อเช้าก่อนออกมาเนี่ยเห็นแผลแล้วนะเยอะ ส่วนมากยางเนี่ยถ้าเป็นรอยบาดเยอะๆรอยแตกใหญ่เยอะๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยไว้นานไม่รอให้ดอกหมดเปลี่ยนเลยโอ้บัดเยอะว่ะ เสียวเว้ยเสียวเว้ย ค่อยๆนะ นะก็ต้องเลือกยางให้เหมาะด้วยนะเอาเดี๋ยวเข้าเรื่องรถกันสักทีโอ้ยกูจะไม่ค่อยได้เข้าเลย REVO นะครับผมว่าทำไมมันถึงครองใจเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะหนึ่งเลยนะเครื่องยนต์แรงทนทานรอบปิดมาไวนะเร็วแรงทะลุนรกเลยทีเดียวเชียว เครื่องยนต์ดีทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเทียบอีซูซุเนี่ยผมมองว่าโตโยต้าเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะเต็มสิบให้สิบไปเลยถ้าเทียบอีซูซุเนี่ยอีซูซุเต็มสิบก็
เรียบ
ให้สัก แปดจุดห้าเก้า นะนิดหน่อยอีซูซุนิดหน่อยนะไม่ค่อยมันก็ดีแต่ว่า ความใหม่ ความสดของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ของโตโยต้าเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโมเดลเก่ากว่าก็จริงนะแต่เครื่องยนต์ก็ใหม่กว่านะครับ นะยิ่งเป็น generation ที่สองนะของ จี ดี ตัวตัวสองร้อยสี่แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรในเกียร์ธรรมดาห้าร้อยนิวตันเมตรในเกียร์ออโต้เนี่ย ถือว่าโอเคนะดี น่าขวัญใจเกษตรกรชาวสวนปาล์มอย่างแน่นอน นะ มันก็ได้ ทนเอาง่ายๆคือทนเราใช้งานแบบค่อนข้างที่จะสมสมบันนะมีคลิปเก่าๆนะลุยแหลกกระแจกกระจุยกระจายหล่มทิ้งรถไปในแปลงก็มี แล้วก็ดีทนทานมาตรฐานโตโยต้า
โฟวินคันแรกของเรานะคะ
ใช่ผมก็เพิ่งเรียนรู้กับมันนี่แหละ มันเป็นโฟร์วินคันแรกที่ใช้งานจริงๆนะในครอบครัว แต่ถ้าคันแรกจริงๆเนี่ยก็คือเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ สามจุดสอง สี่คูณสี่ เอ ที Auto นั่นนั่นคันแรกโฟร์วินคันแรกของบ้าน จริงๆแล้วมีจิ๊บด้วยไม่ใช่จิ๊บสิ
อย่านับเลยไอสัตว์เศษรถ
ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเขามีแฟนคลับเยอะนะ Suzuki เอ่อแคริเบียน
แคริบเบียน
นั่นคันแรกจริงๆ
อย่านับเลยทุกคนอย่านับเลย
นะโฟร์วินคันแรกจริงๆ แต่เอามาใช้งานหนักแบบนี้ไม่ค่อย work ไม่ค่อยเหมาะสมนะเครื่องยนต์เบนซิน
ลุยน้ำก็ดับ
หัวฉีดด้วยนะของผมหัวฉีด
ดับทันทีทุกคนลุยน้ำแล้วก็ดับ
เออลุยน้ำแล้วก็ไม่ค่อยเก่งนะเรื่องไฟอะไรพวกนี้มันไม่เหมาะแก่การลุยพวกนี้แล้ว นั่นคือคันแรกคันที่สองก็ บี ที ห้าสิบ Pro นะเอามาใช้เล็กๆน้อยๆบรรทุกปาล์มเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใส่แครี่บอยแล้วก็ขับแล้วก็ขายทิ้ง นะแต่ว่าโฟร์วินที่ใช้งานแบบเต็มระบบเต็ม maximum
ได้ถูกปลามันนะไม่จะได้เที่ยวเลย
ก็คือเจ้า REVO นะคันแรกกระจกไฟฟ้ารุ่นแรกออกมา
จัดเลย
นี่มีทุกวันนี้ได้ก็ตัวนี้กับ Ford Ranger นะ สมบัติ ใช้ได้ดีนะ นี่ยังไม่เปลี่ยนคลัตช์เลยนะ เอ่อ
หกหรือเจ็ดแล้วเนี่ย
เจ็ดหมื่นกิโล ยังไม่เปลี่ยนคลัตช์ นะนี่เราใช้รถเบนซ์มันก็จะอยู่ได้นานไม่ต้องเปลืองตังค์นะครับ ใช้โฟสโลเยอะๆมันบัดกูค่อยๆประคองฮุกไปดีกว่าเดี๋ยวอันตรายชะมัดเลย
มึงไม่เข้าเกียร์
แทบจะไม่ค่อยได้ขับเลยนะก็ให้โชเฟอร์เขาเอาไปใช้เราก็ไปใช้ดีแม็ก ก็ดีนะโตโยต้าเป็นรถที่เยี่ยม ตกมาตายกับการดีไซน์แค่นั้นเลยดีไซน์ แรกๆออกมาไม่ว่านะแต่ว่าดีแม็กมาใหม่เนี่ยมันสวยกว่านะต้องยอมรับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ดูที่รูปลักษณ์ภายนอกนะจีบสาวก็ดูที่คนสวยๆไว้ก่อน นะใช่ไหม ใช่ไหมโชเฟอร์ มึงกูอีกแล้ว
มึงถ่ายคลิปอยู่นะไอ้สัตว์ มึงลืมเหรอ
ก็คือชอบคนสวยไว้ก่อนนะ เอ่อความสามารถประสิทธิภาพอะไรก็ไม่รู้ก็ไปวัดกันนะกูเอาสวยไว้ก่อนนะ ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะในดีในรูปแบบของมันนะ แต่ถ้า ความชื่อเสียงของมันนะชื่อเสียงโฟวินเนี่ยต้องโตโยต้าอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอสาวกโตโยต้าเขารู้กัน นะเราก็ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นนะมันตกมาตายที่การดีไซน์แค่นั้นแหละ
อืม
ดีไซน์มัน change ยิ่งปรับยิ่งแย่ยิ่ง
ยังแก้ไม่ได้
เออยิ่งปรับยิ่งเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะมันปรับแบบไร้สาระปรับแบบอะไรของแม่งก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ โตเตี้ยเนี่ยปรับเยอะ
โอเคครับ
ตัวโฟวิน ก็ แว่วๆว่าจะปรับหรือเปล่าไม่รู้กันก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เป็นเอ่อ REVO สองพันสิบแปด นะ แปลงหน้าร็อกโคใส่กระบะดั้มบรรทุกปาล์มความรู้สึกในการขับขี่ของบรรทุกปาล์มสองตันกว่าก็ดีนะนุ่มย้วยดีนะยางไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็เปลี่ยนยางเดี๋ยวมีคลิปอัปเดตค่อยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้ประมาณนี้นะราคาปาล์มวันนี้หน้าลานขนอมนะครับเอ่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบสาม นะก็ ห้าบาท ห้าสิบสตางค์ นะที่ไหนราคาไหนลองคอมเมนต์กันดูเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมลาไปด้วยหนุ่มฝนบนฟ้า